สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยจะมารีวิวของเล่นเครื่องครัวกันอีกแล้วค่ะ พร้อมกับมาเล่นให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลย นี่ค่ะก็จะเป็นของเล่นทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ นี่เป็นกาน้ำร้อนค่ะ ใส่น้ำได้ด้วยนะคะทุกคน เราก็จะทดลองใส่น้ำลงไป เป็นกาน้ำร้อนไฟฟ้านะคะ เลียนแบบได้เหมือนของจริงไปเลย นี่พี่นุ้ยลองเทน้ำให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟนะคะ เป็นกาน้ำร้อนเหมือนกันค่ะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ นี่เครื่องกาแฟค่ะ เราจะต้องใส่ถ่านด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวใส่ถ่านกันก่อน นี่มีเสียงด้วย นี่ค่ะ ด้านบนเนี่ยเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็เอาเหยือกวางรองข้างล่างแบบนี้นะคะ เปิดสวิตช์เลย นี่ค่ะ น้ำจากด้านบนเนี่ยก็จะไหลลงมาข้างล่างแบบนี้ เหมือนเครื่องทำกาแฟเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวพี่นุ้ยเนี่ยจะมาชงกาแฟให้ดูนะ นี่ สีเหมือนไหมเอ่ย ต่อไปก็เป็นเครื่องปิ้งขนมปัง นี่ค่ะมีเครื่องแล้วก็มีขนมปังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองปิ้งให้ดูนะ โอ้โห ดีดแรงมากเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นขนมปังปิ้งทาแยม เดี๋ยวเราจะมาทาแยมกันนะคะ นี่ค่ะ แยมของพี่นุ้ยเนี่ยก็จะใช้สลามเป็นแยมนะคะ นี่ใส่กากเพชรลงไปก็คือเหมือนเลยอะค่ะ ก็จะมีแยมสตรอเบอรี่กับแยมส้มนะ นี่ค่ะ เอาไปแปะแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นกากเพชรแล้วก็เป็นรูปดาวด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังปิ้งทาแยมเสิร์ฟมาพร้อมกับกาแฟค่ะ เป็นไงคะทุกคน ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ พี่นุ้ยไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ